ท่าที่1นะอันนี้เป็นเทคนิคระดับหัว5ท่าลำตัว5ท่าแล้วก็ขานะครับ ท่าที่1เนี่ยคือเราโดนเล่นงานเต็มๆนะ มันประยุกต์มาจากท่าที่พอเขาชกมาปั๊บเราสับเงี้ยแต่เราไม่ได้ทำแค่นั้นนะครับโอเคท่าที่1นะ เข้าฟึบนะ จัดให้ได้อย่างนี้นี่คือ step แรก นะ2ถอยหลัง บิดสะโพกการบิดสะโพกจะช่วยให้เขาไม่ทับขาเรา นะ แล้วก็ขึ้นคร่อม ลงไปเลย จัด ให้น้ำหนักเราเนี่ยทิ้งลงไปนะ ครูจะพูดแค่คลิปแรกนะ คลิปแรก เรายัง ข้างเลย นะ โยกนี้เขาจะต้องเจ็บ